อันยองยองนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนเข้าสู่ช่อง AJUMMAS Channel กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะวันพุธเนาะอัปเดตประจำสัปดาห์ของเกม Onmyoji นั่นเองนะคะเซิร์ฟ global นะ อัปเดตแล้วหรอ จากที่เมื่อวานล้มละลายมานะคะทุกคน เมื่อวานอยู่ดีก็อยู่ดีผีเข้าอะไรไม่รู้นะคะ ผีพนันผีอะไรไม่รู้เข้านะคะ ล้มละลายหมดเนื้อหมดตัวไปเลยนะคะ ลุงนี้ทำไมไม่เก็บยันรอ60ดีกว่าเนาะไปถลุง rate 60ไม่ดีกว่าหรอ ใช่ไหมหวังนอก rate นะเยพวกเปิดนอก rate นะบูดบาปนะชอบมาป้ายยาคนอื่นนะคะนิสัยไม่ดี นะคะทุกคนก็วันนี้นะคะอัปเดตเนาะวันพุธที่20 เมษายนนะคะขอบคุณคุณ Puripong กันอีกเช่นเคยนะคะที่มาแปลให้เราได้อ่านการในกลุ่ม Onmyoji Thailand นั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าวันนี้รู้สึกว่าวันนี้จะเพิ่มระบบอันนี้มาด้วยนะคะระบบเห็นทศนิยมมิตมะนะคะ บอกลา16 17ปลอมนะจ๊ะ เพราะตอนนี้เราจะเห็นจุดทศนิยมแล้วนะ ไม่มีการปัดเศษขึ้นให้เห็นอีกต่อไปนะอุ้ยแรงมากอ่ะฉันว่าต้องมีจุดทศนิยมเยอะแน่นอนเลยสำหรับฉัน โอ้สภาพนะนี่แบนเนอร์นะคะเอาไปไหนแล้วเอาหายสับสนไปแล้วนะคะ ไปดูกันนะคะว่าอัปเดตประจำสัปดาห์วันที่ 20 เมษายนเนาะปิดอัปเดตบ่าย 2 ถึง 4 โมงเย็นนั่นเองนะคะ1ชิกิงามิใหม่นะคะคาเงะวันนี้นั่นเองเนาะรายละเอียดก็คืออัปเดตชิกิงามิใหม่คาเงะวันนี้นะคะเพิ่มเข้าหลังอัปเดตวันที่ 20 เมษายนนี้นะโดยจะยังไม่นำมาลงในโซนอัญเชิญชิกิงามินะคะสามารถหาได้จากกิจกรรมสะสมชิกิงามิ quest นะคะแล้วก็อะไรอะโซนปลาถั่วนะคะแล้วก็บอส arena challenge หรอขอเศษกิลได้อะไรแบบนี้นะคะก็คือหาเป็นพวกจำพวกเศษละมั้ง ส่วนอันที่2นะคะก็จะเป็นอีเวนต์ใหม่นะ Treasure Trip หรอ อ่านถูกปะเนี่ย หลังอัปเดตวันที่ 20 เมษายนถึงวันที่ 27 เมษายนก่อนเที่ยงนะคะ รายละเอียดก็คือเลเวล15 ขึ้นไปเล่นได้นะคะเข้าเล่นกิจกรรมโดยการหาไอเทม ตั๋วทอยเต่าหรอ trigger นี่หรอไม่อยากพูดเลยเดี๋ยวมันจะออกเสียงผิดนะคะ ตัว D เนี่ย DICE นี่มัน หาได้จาก ยันห้วงอสูรนะคะก็คือยันตอนเย็นเนาะฟรีวันละ2ครั้งนะแล้วก็ซื้อแพ็คหยกม่วงได้เพิ่มเติมนั่นเองเนาะ ทอยแต้มเดินช่องนะคะสะสมดอกซากุระไอเทมกิจกรรมในกระดานนะแลกซื้อของรางวัลในกิจกรรมนั่นเองเนาะของรางวัลกิจกรรมมี skin เขตนะ Moonlight Mountain ลีม skin หรอแล้วก็ skin อัญเชิญนะ กรอบเฟรมซากุระด้วยแล้วก็ภาพประกอบนะคะแล้วก็ดารุมะดำแล้วก็ของอื่นๆนั่นเองนะอันนี้จะเป็นรีวิวจากเซิร์ฟ CN นะเสื้ออะไรเสื้อจีน CN อ๋อนี่หล่อเธอว้าย แรงมากนี่เรามาถึงแบบเน็ตมาเบิลเข้าแล้วเหรอนี่มันก็เน็ตมาเบิลมันก็ค่ายเดียวกันนี่หว่า เอ๊ะคนละค่ายนี่มันเน็ตอีทนะคะ พอลูกเต่าแล้วนะคะล่าสุดนะโอ้เบิ้ล8 double จ่องนะ <laughs> นะคะประมาณนี้ อ๋อนี่ไงลงบอสตอนเย็นนะคะก็จะได้แบบของมา2อัน ก็อันที่3นะคะจะเป็น skin ใหม่นะคะ ของลุงนะอาเมไซคุนะลุงแคนดี้นั่นเองนะ อัปเดตเข้ามานะคะหลังอัปเดตนี้ก็จะลด 20% เนาะ1สัปดาห์แรกที่เข้าวางขายนั่นเองนะคะ ก็ skin อะไรนะ skin ปลาน้ำปะ skin ปลาน้ำเหมือนยาย อาราคาวะ <laughs> โอ้ลุงอาราคาวะเวอร์ชันขายของนะคะ อันไหนละอันที่4นะคะก็จะเป็น Crimson นะคะ Demon ของ SSR อิบารากิโรจิ skin ใหม่นะคะเหมือนเดิมก็จะลด 20% นะคะใน1สัปดาห์แรกที่วางขายเหมือนกันนะคะอีใบแล้วหรอ SSR มาทำไม ออกแต่ skin ตัวไปเรื่อยนะงงมาก อ่ะ5นะคะฟังก์ชันใหม่นะ Daruma Arena อะไรอ่ะ สามารถเข้าได้สามารถตั้งค่า status เพื่อท้าทายทดสอบกับทีมได้ตัวอย่างอะไรอ่ะฟังก์ชันใหม่หรอฟังก์ชันอะไรอ่ะไหนดูหน่อยสิ อันนี้น้องอาเมะนี่หว่า เอาไปไหนละอ๋อนี่หรอนารุมะทำไมอ่ะเราจะตีกับนารุมะหรอ โอ้ น่าสนใจเรื่องนี้ อ่ะ6นะคะโหมดใหม่ถ่ายภาพชิกิมิโหมดใหม่อีกแล้ว เพิ่มคุณสมบัตินะคะกล้องถ่ายรูปชิกิมิที่คุณชื่นชอบเข้าได้โดยเมนูชิกิมิรูปกล้องโหมดถ่ายนะคะสามารถตั้งค่าท่าทางมุมกล้องระยะห่างเอฟเฟกต์แสดงผลเช่นหิมะฝนตกอ๋อ สาย art หรอนี่โหมดสาย art นะคะโหมดความสวย7นะคะเพิ่มระบบทักษะการสอนระบบการสอนทักษะนะ เพิ่มตัวละครจากด่าน Battle Puzzle โดยมีตัวละครอ๋อที่เราทำไปรอบที่แล้วใช่ไหม เข้ามาก็จะมีสอนว่าตัวนี้ใช้ skill ยังไงยังไงซึ่งก็คืองงกว่าเดิมอีกหนึ่ง8นะคะ Memory Summon อัปเดตยันม่วงนะคะหลังอัปเดตวันที่20ถึงวันที่6นะคะ พอคอนะก่อนเที่ยง เชนอัพชิกิมีรอบนี้ อ๋ออันนี้เป็นกฎอันนั้นเนี่ย นะคะ รอบนี้ก็จะมีอะไรเนี่ยSP ฮันเนียปะแล้วก็ SP โอเทนโงนะ แล้วก็ทาซึ ไทสาคุเทนนี่แล้วก็นางกระจกนะคะ SSR เนาะแล้วก็ฮานะนะคะนางรูปภาพ SSR แล้วก็โยโตฮิเมะ SSR ละมั้ง แล้วก็รอบถัดไปนะคะ จะมี Voice เมงเลกิเนาะเมงเลกิ SP นะ แล้วก็ SP ยาโตนั่นเอง SSR โกเซนนะคะ SSR คิโดมารุแล้วก็ SSR ชิรานุยแล้วก็ SSR โอนิกิรินะ แล้วก็ติดตามได้ในเกมนะคะว่ามันจะมีอะไรบ้างนะอันนี้ ส่วนที่ 9 นะคะจะเป็น Double Guild Medal from the Demon Encounter นะ วันที่ 20 ตอนเที่ยงถึงวันที่ 27 นะคะ เมษาในช่วงเวลากิจกรรมเวลาลงดันห้องอสูรนะคะ จะได้รับเหรียญกิลเพิ่มขึ้นเป็น2เท่านั่นเองนะคะ ก็บอสตอนเย็นนะคะ ได้เหรียญกิล2เท่า มาดูในส่วนของปรับปรุงแก้ไขนะ1เพิ่มเศษชิกิยามินะคะนาง SR นะคะ อย่างที่บอกไปเนาะ ดากูด้านะ เอาดากูด้าหรอมีดากูด้าด้วยคาวามัสึนะคะ แล้วก็ คุณจากคาวามัสึแล้วก็ DDR นะคะซูซูซูกิฮิเมะนะคะ แล้วก็ใน Arena Board แล้วก็ใน quest รายวันด้วยนะ2นะคะ เพิ่มตัวเลือกการตั้งค่ามิตามะดูทศนิยมนะคะ แบบ2ตำแหน่งได้แล้วนะคะ ตัวอย่างแหละ เราก็ต้องรอดูนะ มันตั้งค่านี้น่าจะนี่นะ ฉันว่าภาษาอังกฤษก็อาจจะใช้คำว่าอะไรสักอย่างนี่แหละมั้ง เปิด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 เปิดเปิดนะคะทศนิยมก็จะแบบนี้นะคะ เห็นความชั่วไปเลยนะคะ ตอนนี้เราจะแข่งเรื่องทศนิยมกันแล้วนะคะมิตามะเนี่ย ระบบที่3นะคะ อัปเดต บ้านสัตว์เลี้ยงนะคะ เพิ่มตัวเลือกระบบยกเลิกและระบบให้อาหารแบบทุกตัวได้ แล้วก็เพิ่มระบบให้อาหารในโซนมิตามะโอโรจิหรอ สัตว์เลี้ยงสามารถให้อาหารในการต่อสู้และรับรางวัล co-op ตอนชนะกิจกรรม ฟีเจอร์ซ่อนแสดงผลสัตว์เลี้ยงเพื่อซ่อนสัตว์เลี้ยงตรงแถบชื่อซ่อนทำไมอ่ะ ระบบค้นหาสัตว์เลี้ยงหรอมันไม่ดีหรอเธอซ่อนทำไมน่ะ 4ปรับปรุงในส่วนของลอง skin สวมใส่ก่อน EVO ได้แล้ว อุ๊ย อันนี้ดี อุ้ยลดหนา อันนี้ได้ 5ปรับปรุงการแสดงผลข้อความแชทใน BFF Buddy หรอ 6 นะคะ ปรับปรุงคุณสมบัติการดูชิกิยามิ เมื่อเลือกชิกิยามิในการดวลนะคะ ตอนนี้สามารถดูชื่อของชิกิยามิได้โดยที่แตะที่อวตารของชิกิยามิ อ๋อ ปกติมันต้องกดค้างเนาะ เสร็จนะคะ ปรับปรุงการกำหนดค่านะ preset หรอ ชิกิยามิใน Fellowship หลังจากกำหนดค่าโซของชิกิยามิแล้วการแตะปุ่มบันทึกในหน้าอะไรนะ preset ชิกิยามิสามารถอัปเดตชิกิยามิที่กำหนด ค่าไว้ในปัจจุบันได้ 8 นะคะ ปรับปรุงคุณสมบัติแชร์โปรไฟล์มิตามะ เพิ่มแชร์แบ่งปันรหัส QR สามารถกดได้ที่โซนะคะโอ้สวัสดีโปรไฟล์เพื่อสแกน QR code แชร์ให้เพื่อนได้ดูของเพื่อนได้แล้ว หรือดูของเพื่อนหรอ อันนี้นวัตกรรมนะ QR code เข้าแล้วหนึ่งยุคเฮอันนะคะเธอ เกมไม่ได้เกมโบราณแล้วนะคะฉันพูดเลยนะ 9 นะ เพิ่มแถบ skin ใบในหน้าของ Evo Plate นะ N ชิกิยมินะคะ EXP ดารุมะ Blaze ดารุมะ แล้วก็ Great ดารุมะ แล้วก็ skill ดารุมะ ดารุมะดำ ดารุมะขาว ดารุมะแดง ดารุมะน้ำเงินนะคะ แล้วก็ตัว N 9 ปรับปรุงค่ะอธิบาย skin นะคะ skill อะไรอะเว็บของนางอาชูล่าหรอ ไม่มีผลต่อ skill ออกก็แค่ อ๋อไม่มีผลกับความสามารถนะคะ แค่แสดงอันนี้เฉยๆ11นะคะ ปรับปรุงการอัปเกรดมิตามะแอนิเมชันให้ไวขึ้นเรื่องนี้ดีดีมากนะคะ เสียเวลา จริงๆ มันน่าจะกดแบบปุ๊บ แล้วก็คลิกแป๊บเดียวปุ๊บ15เลย ไม่ใช่แบบกดรอปั๊บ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 เนี่ยมันก็นานไปเหมือนกันนะ แตะปุ๊บก็เด้งขึ้นมาเลยสิ12นะคะ ปรับปรุงการปรับหน้าจอสำหรับอันนี้นะคะ summon แล้วก็13นะคะ ปรับปรุงโมเดลนะคะ ปรับปรุงโมเดลหล่ออัปเดตเยอะจัง มีตัวอย่างด้วยหรอโดนสู่คิดไหมเนี่ยเดี๋ยวไปดูหน่อยสิ โอ้ย เอากดผิดนะคะทุกคน ไปละอ่ะช่างมันเถอะนะ โอนิกิรินะคะหยกม่วง skin concept art นะชูเทนเอสอาร์ skin ด้านล่างโปร่งแสงแสดงอ๋อหรอ skin ยาชะ แล้วก็อาชิกิมิ ยามะวาโลปรับปรุงด้านอีโวก่อนและหลังอ๋อปรับเยอะเหมือนกันนะเนี่ยอาฮิโรมาสะปรับปรุงด้าน เอ๊ะไม่ใช่ฮิโรมาสะสิ ฮิโรซุมิหรอ ตัวอะไรวะ ปรับปรุงก่อนหน้าหลังนะคะ แล้วก็ ปรับ renovate ไปเลยเกมช่วงนี้เกมหลายๆเกม renovate โมเดลเยอะนะเธอ 14 นะ ปรับปรุงพื้นหลังนะคะ เบอร์สำหรับหน้าย่อยในคอลเลกชันนะ 15 ค่ะ แก้ไข SSR นะ โยโตฮิเมะนะคะ แก้ไขการแสดงผลของ skill นะ Gladiator หรอ Blade หรือเปล่า ไม่ถูกบางสถานการณ์ เตอร์ได้ยังไงวะ มันจะไม่ใช่ DER ซะหน่อย แสดงผลการกระทำไม่ถูกบางประการของ skill นะคะ กับ ตุ๊กตาฟางของตัว R นะ นางหุ่นต้องสาป แก้ skill ทักษะที่แสดงผลไม่ถูกต้องนะคะไม่ถูกต้องให้หมดเลยสิคะ โอ้โห นี่มัน bug เหรอเนี่ยและยกระดับ skill นะคะ ระดับทักษะ เป็นเลเวล5หรอ ปรับอะไรก็งงไปหมดนะคะไม่เป็นไรรู้แค่ว่าปรับก็พอนะคะ 6นะคะ แก้ไขปัญหาเสียงที่ขาดหายไปนะคะ ของ skin นาง SP โอนิกิรินะคะของอีปานตะวันปะนั่นน่ะ แล้วก็ 17 นะคะ แก้ไขปัญหาพื้นหลังที่แสดงผลผิดพลาดของ skin นะคะ โอนิกิริเดี๋ยวก่อนนะอีโอนิกิรินี่มันมีปัญหาอะไรเยอะย่ำเหรียญเนี่ยเฮ้ย R18 นะคะ แก้ไขผลของอันนี้นะคะ bubble หรอของนางโคยนะคะ โคอินะคะ ตัว R นะนางปลานะ ในบางสถานการณ์ทำไมคะบางสถานการณ์มันเป็นอะไรอ่ะ <laughs> มันรู้ได้ไงว่าบั๊กลดเหมือนกันนะแสดงว่าต้องมีคนใช้นะเยโค่ยๆเนี่ย จบแล้วนะคะสำหรับ แฮชแท็กอัปเดตประจำสัปดาห์นะคะ Onmyoji Thailand นะคะอัปเดตอยู่เหมือนกันเนาะ เห็นว่าแบบนี้ก็หลายเหมือนกันนะตั้ง10กว่าเนี่ย9มาแล้วก็พวกแก้ไขย่อยอีกนะคะทุกคน ทรงนี้ละกันนะคะสำหรับอัปเดตวันนี้นะนี่นะคะ Treasure Trip เนาะ แล้วก็ skin ใหม่พี่อีบานนะ skin ใหม่ลงแคนดี้คัทนะ ก็ขอบคุณนะคะคุณ Puripong อีกเช่นเคยนะคะที่เรามาแปลให้เราได้อ่านกันในกลุ่ม Onmyoji Thailand นั่นเองนะคะ ใครอยากหาอ่านแบบละเอียดเพิ่มเติมก็มาดูได้ที่โพสต์คุณ Puripong ในกลุ่ม Onmyoji Thailand นะคะ สำหรับวันนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้อันยองค่ะทุกคน